เอาสวัสดีนะครับพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมาเลาะหาเบื้องเห็ดปวกนะครับ ว่าสิมีหรือบ่มีว่าสิเจอหรือบ่เจอนะครับ ก็ตามคันหัวนี่นะครับที่มันเคยออกเนาะที่เพิ่นเคยได้เนาะผมก็ มื้อนี้ก็ฝนตกลินอยู่นะครับตกมัดมือมัดคืนสามมื้อแล้วครับ เอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าสิมีบ่หรือบ่มีนะครับ แบบใดนะครับ ไปเด้อครับ สิพาไปเบิ่งครับ ปวกเนาะ เอาหาเบิ่งกันก่อนพี่น้อง นี่แหละครับตามนี่นะครับ เคยออกนะครับกู้ปีนะครับเขาเคยได้นะครับ ผมก็ หมเคยหาได้พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ นี่ฝนกันยังตกลิ้นอยู่นะครับเปียกนะครับ นี่แหละครับเพื่อนได้คู่ปีนะครับคนที่เป็นโอ้เพิ่นเซียนเฮ็ดก็คือว่าเฮามันบ่เป็นเซียนเนาะ ก็สิลองเบิ่งครับเพื่อมาเนาะเพื่อมาถึงจังหวะกับบ่บ่แน่เด้อของมันนี่ <coughs> ไปไปซึ่งไปไปตรง เคยได้ บ่แน่คือกันนะครับ ตามนี้นะครับ เคยออกคู่ปีนะครับ อ้ายมีแต่ จะเฮ็ดหยังเนาะ <coughs> เอาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเห็นเนาะ หมอแน่คือกัน เห็ดปวกนี่เพิ่นว่า ม่องใดเคยออกออกอยู่หั่นเลยครับ แล้วก็วันที่เวลานี่ก็เป๊ะใช่เลยครับ ผมก็ยันแม่นความเพิ่นอยู่เนาะ ก็บ่แน่คือกัน นี่นะครับอันนี้โพนปวกนะครับ นะครับขับมาเบิ่งกัน โอ้ เปียกนะครับเปียก มอนเคยออกเนาะ แต่บนนี้ได้ มาถึงจังหวะมาซึ่ง สับลาบอยู่เฮ็ดจังได ก็เก็บตัวเท่านั้นแล้ว <coughs> สิบ่มานี่เขาบ่ครับ โอ้ย มีแต่เห็ดจักเห็ดหยังครับ เห็ดกินบ่ได้ เอาเบิ่งไปเรื่อยครับ ว่าสิเจอบ่ สิมีบ่ สุดจัดคือเก่าครับ มื้อนี้ ครั้งแรกนะครับ อืมมันไม่เฮ็ดอย่างง้อนี่ เฮ็ดหยังครับเนี่ย โอ้เจ้าเฮ็ดหยังครับแปลกๆครับ นี่ครับโอ้ผีเบื่อเลย เฮ็ดเบื่อครับ โอ้ จักสิว่าจังได เอาเลาะไปครับ เพื่อเจอ นี่ครับ นี่เฮ็ดหยังอ่ะ โอ้ยเฮ็ดหยังน้อยนี่โอ้ย โอ้นี่เฮ็ดปวกนะครับนี่แม่นอยู่ครับตัวนี้ น่าสิแม่นครับนี่ เฮ็ดปวก เจ้าเฮ็ดปวกหยังครับเนี่ยเฮ็ดปวก เฮ็ดปวกจิกบ่เพิ่นหรอ เนาะ เอามันเฒ่าแล้วเนาะจะเปื่อยเนาะ เอา โอ้ยมีแต่เห็ด จักเห็ดหยังครับ นี่เลยนี่ก็ได้นี่ นี่ครับ ปั่นรถไฟครับนี่กิ้งกือหรือเปล่า ฝนกระตก น้ำกระทึกหน้าจอโทรศัพท์เอ้า เป็นหยังเหรอครับ สงสัย คนมาหาอยู่ครับเนี่ย แปลนอยากล้มอยากอย่างจะบ่เจอนะยังบุยังบ่ออกตรงๆ โอ้สงสัยควายครับ เข้ามานี่บ่ควายกับงัวครับ มันเข้ามานี่เป็นแปลน อืมยังบ่มีครับพี่น้องยังบ่เห็นนะครับ เห็นแต่ดอกนี้ดอกเดียวแล้วครับนี่ แต่ว่ามัน บ่ผ่านแล้วครับ ดอกนี่ แต่ว่ายังบ่เกิดนะยังบ่ออกเนาะ ตรงนี้เลย ไฟไฟครับ <coughs> เอาครับเลาะไปเรื่อยนะครับ ก็หาเบื้องนี่แหละครับ ไม่ได้ได อืม บ่เห็นนะครับสงสัยยังบ่ออกหรือเนี่ยใดนะครับ เลาะเบื้อง เลาะเบื้องเฮ็ดนะครับมันเคยออกเนาะมองเคยออก โอ้ บ่มีนะครับบ่คือ อ้าย บ่มีครับบ่มี เอ้า บ่เป็นหยังครับ แต่ถ้าไอ้เบื้องคือเก่าเฮ็ดคือเก่านะครับ สิได้เงินบ่ได้ก็เฮ็ดเฮ็ดให้เบื้องคือเก่านะครับ อันนั้นก็ได้เท่าใดก็เอาเนาะ บ่ได้ว่าครับ ได้คือเก่า ขอให้ผ่านอย่างเดียวเนาะ อยากให้มันผ่านนะครับ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพื่อนเราก็เออได้เท่าไหร่ก็บ่ว่ากัน ความหัวเลยครับอันนี้ รถนำมาจับได้ครับนี่ ดีอยู่มันสูงมัน ห่างนะครับ อันนี้ก็เป็นสระนะครับสระเพื่อนนะครับนี่ น้ำก็ยังบ่เต็มนะครับสระ อย่างมานี่ นี่ครับ โอ้ต้นนี้งามนะครับนี่ ติดกันเลยครับ นี่ ฮอตสวนหญ้าไปแล้วครับนี่เป็นควายมันกินหญ้าอยู่ครับ นี่ก็ต้นต้นมังนัดนะครับสับปะรดนี่แหละครับ นี่ต้นมาก เอ่อ มากอันนั้นนะครับเนี่ย มะกระดูกเนาะบ้านผมฮ้องมะกระดูกนะครับ แต่ทางอื่นจะฮ้องอะไรนะครับอันนี้แต่มันทุกก็กินได้อยู่ครับ กินไปกิน นะครับสมชื่อกระดูกนะครับมะกระดูกเนาะอันนี้ จะเป็นดกครับเป็นดกเป็นดก ผลเกิดจากธรรมชาตินะครับ นี่ต้นมะฮุ่งครับนี่มะฮุ่งกินทุกนะครับ กินดิบก็กินได้ นะครับ นี่ล้มต้นหนึ่งครับเมื่อคืนนี่ ฝนตกมาคู่มือคู่มือหลายบวมน้ำนะครับ ล้มไปนะครับต้นหนึ่ง นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเพิ่นตัดหลายล้อเพิ่นปลูกมาได้ปีปลายแล้วครับนี่ ก็เลยขึ้นโคนขึ้นอย่างไปก็เลยประมาณนี้นะครับทีแรกก็งามครับครับ นี่ครับ มากระบกเลยนี่ต้นกระบกนี่ ต้นกระบกใหญ่นะครับนี่มันร่นลงมานี่ก็ เละไปนี่รอมันแห้งแล้วก็เพิ่งเก็บไปผ้านะครับนี่บางคนก็มาเก็บเอา
เหนือเอิ้น
พักเนี่ยบจัก
เลื่อน
อ่า สลายครับนี่ นี่ครับรอให้มัน ควาย ควายเพื่อจะ ควายหรืองัว กินนะ งัวนะครับงัวเพื่อจะมากินแล้วเพื่อจะเคี้ยวเอื้องเนาะงัวนี่ นี่แล้วเพื่อจะคายออกมา ร่นเละไปแล้วก็มันแห้งมันยังก็จะเก็บไปแล้วผ้า นะครับบางคนก็เก็บไปผ้าขายนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ต้นแก้วมังกรนะครับปลูกใหม่ อ่ะนี่จะเป็นส่วน นะครับ ต้นตะไคร้นะครับเจ้าบุเห็นให้ปลวกเงาบ่ เนาะ ให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับวันฝนตกนะครับสามวันติดครับทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ตกนะครับลิ้นอยู่หันนะครับ นี่อันนี้ต้นจิกครับต้นจิก นี่ต้นข่าครับเนี่ย อ๋อนี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้เริ่มแห้งอีกแล้วครับ เริ่มแห้งอีกแล้วเนาะ ฝนก็ได้ เอา จัดไปฝนเลย ยามเจ้าตกก็ตกไป แต่ยามเจ้าบ่ตกก็อยากให้ตกก็บ่ตกนะ อันนี้ก็ได้ นี่เพิ่นต้นยางนานะครับนี่ที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ อันนี้ บริการเบี้ยเลยนะครับไปหาขุดเอาตามป่านะครับ ที่มีนะครับเอาเบียร์มานะครับ ก็เลยประมาณนี้นะครับต้นยางนานะครับ นี่ก็ต้นกล้วยเพิ่นนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับมา มะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่แหละอันนี้ นี่ครับปีกว่าเกือบสองปีครับ ต้นมะพร้าวเพิ่นงามครับนี่ ถือว่าอีกปีหนึ่งนะครับ ออกมากแน่นอนครับ เป็นผลแน่นอนนะครับ ต้นกล้วยนี่ นะครับเป็นเป็นผลแน่นอนนะครับ ออกหมากออกลูกแน่นอน โอ้พี่น้องย่างไปย่างมาครับผ่านปีครับเป็นปีครับบ่ธรรมดา โอ้จนเป็นปีครับย่างหาเฮ็ดนี่ โอ้ สุดจัดอีกแล้วครับ คณะจนเป็นปีครับ เมื่อเหงา นี่แหละ นี่ครับเพิ่งกระตัดไปให้ควายแล้วนะครับนี่โซนนี่ นะครับ ครับสัตว์เลี้ยงเพื่อนครับ อ๋อ ประมาณนี้นะครับ บ่อกบก็ยังคือเก่าครับเริ่มใหญ่ขึ้นเพิ่งก็ขายไปหลายแล้วครับ แน่โอ้สรุปเพชรนี่โบได้นะครับโบเห็น เนาะยังบ่ออกต้นนี่นี่ต้นมะขนุนนะครับต้นมะมีนะครับ <coughs> มะมีหนังนะครับ เอา กะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วมาพบเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าคลิปในนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ รับชมนะครับ เอ่อกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมนะครับ เดี๋ยวทำคลิป ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้รู้นะว่า ในแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแน่ไปใส่แน่ มีคลิปอย่างดีๆที่มานำเสนอถ่ายอย่าง ประเพณีหรือว่า แนวใดนะครับใน เขตที่ผมอยู่นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ตามแล้วสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์นะครับ ให้ผู้ที่ให้กำลังใจผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณหลายนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ คือเก่านะครับเฮา กะ ผู้เก่าผู้เดิมนะครับ สุดจัดคือเก่าครับ สวัสดีครับผม